สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เมื่อนี้เฮาเข้ามาเที่ยวใน เมืองหลวงของประเทศฟินแลนด์นะคะ นะจ๊ะนะจ๊ะ ตอนนี้เพิ่งเดินทางเข้ามาถึงค่ะ ในตัวเมือง ของอ่า เมืองเฮลซิงกิของประเทศฟินแลนด์นะคะ เป็นซึ่งเป็นเมืองหลวงค่ะ เบิ่งค่ะ วันนี้เฮาจะมาเบิ่ง <laughs> เทศกาลไฟยัง เล่นในเมืองนะคะ หนาวมากค่ะเมื่อนี้ เป็นวันเสาร์แล้วก็อุณหภูมิอยู่ที่ลบสิบแปดองศาจ้า ลบสิบแปดองศาหนาวมากค่ะ แต่ก็คือว่าทั้งนี้ทั้งนั้นหนาวความหนาวไม่เป็นอุปสรรคค่ะ เพราะว่า อืมฝรั่งที่นี่นะคะ เขาก็เดินออกมาเที่ยว ยามราตรีอะไร ปกติจ้าคนเบิงเห็นไฟแสงสีป่ะจ้ะ คนพลุกพล่านคลึกครื้นมากเลย คนแบบว่า เยอะมาก ตื่นตาตื่นใจค่ะคนข้างหลัง สวยมากค่ะ หนาวแต่ก็สู้ ตอนนั้นนะเขามองมาเห็นคนนะคะงาน ไฟ โอ้ งานไฟเขาค่ะ ซึ่งเขาจะมาเบิ่งเมื่อนี้ เดี๋ยวจะพาไปชมเอาบรรยากาศ สวยๆมาให้เลยนะ ตอนนี้ปากแข็งแล้วค่ะ มือก็แข็ง เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวกันค่ะ ตามมาด้วยจ้า จ้า บรรยากาศสวยๆ ของในตัวเมือง ไม่รู้ว่า ตัวนั้นเขาก่อกลุ่มเพศอันไหนกันนะคะ เฮ้ยหนาวมาก ร้านอาหารคนก็เต็มหมดเลยนะคะ ขนาดลบสิบแปดองศาตอนนี้ อันนี้คือ ห้างสรรพสินค้า โอ้ไฟสวยมากจ้า อุ้ยดูกองหิมะ อันนี้กองหิมะนะคะ ที่เขาถ่ายรวมกันไว้ไหมนี่ อู้เดี๋ยวจะเข้าไปในห้าง ต่อไปเราก็จะมุ่งหน้าไปชมงานเทศกาลศิลปะไฟแสงสีกันแล้วนะจ๊ะ ไปชมกันเลยค่ะว่าเขาจัดกิจกรรมอะไรยังไงแบบไหนกันบ้าง นี่เลยค่ะจุดแรกที่เรามาเจอสวยมากเลยค่ะ แต่ก็บ่รู้ว่าจุดนี้เขาเรียกว่าอะไรนะคะ แต่ตอนนี้ก็คือว่า <laughs> อากาศเนี่ยคือเย็นหนาวแบบ มือแข็งแบบคือแบบว่าหนาวมากค่ะ ก็จะได้ถ่ายแต่ละช็อตนะคะ นี่ค่ะกลับมาชมบรรยากาศในงานแสดงไฟแสงสีกันเลยนะจ๊ะบรรยากาศดีค่ะ สวยงามมากเลย นานๆจะได้เข้ามาในเมืองหลวงสักครั้งหนึ่งนะคะ นี่จ้าคือถ่ายรูปวนเวียนไปนี่คือว่าหลายตลบมากเลย นี่มาจุดอีกจุดหนึ่งนะคะ จุดที่สองคือว่าจุดใจกลางสำคัญเลยจ้า คนจุดนี้คือแบบจุดที่แบบว่าคนแบบมาเดินเยอะมากวันนี้ค่ะ คือแบบเยอะมากถึงอากาศจะหนาวเหน็บหนาวเย็นขนาดไหนก็ไม่เป็นอุปสรรคนะจ๊ะ คือคนมาเยอะมากๆเลยค่ะ ที่แรกก็คิดว่าเราก็หนาวเหมือนกัน ฝรั่งเขาก็หนาวเป็นหยังเขาคือทนได้ เราก็ต้องทนได้ <laughs> แต่ว่าย่างไปสักพักนี่คือว่ารู้เรื่องค่ะ มือกำแทบบ่ได้เลยค่ะ คือแบบว่ามือแข็งไปเลย นี่ค่ะ นี่ค่ะศิลปะในการใช้ไฟ ไอ้ไฟแสงสีนะคะ นี่ค่ะ สวยงาม สวยมากเลยค่ะ คือเป็นอะไรที่ตื่นตาตื่นใจมากเลยนะคะ เป็นครั้งแรกเหมือนกันค่ะที่แบบได้ไปเบิ่ง อ่า งานเทศกาลไฟนะคะ ในจุดตรงนี้จ้า
Eilen se värikkääseen siihen koko lunta on ihan, se, se näkyy, kun se valo on pois. Se näyttää ihan kuin sen pienen hetken.
Tää on vähän hölmö, tää on silleen kaukana toinen. Tää on vähän hölmö. Tää vois käydä kylässä lämmittää.
Autolle.
Lähdetään tallaamaan sinne päin.
Mennään tonne.
จุดนี้ก็เป็นจุดสุดท้ายนะคะ ที่เราได้มาชมการแสดงไฟนะคะ ขอขอบคุณกำลังใจนะคะ ทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณมากค่ะ